สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ทั้งในและต่างประเทศนะคะ และท่านที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้จ้า วันนี้คุณยายก็ได้มาเที่ยวนะคะ หาน้องปุ๋ยนะคะ อยู่ที่เขาชีจันทร์ สวัสดีจ้าน้องกล้วยหอมอุ้ยจะกินมือแม่แล้ว ค่ะก็เลยมาเยี่ยมชมนะคะ น้องน้องช้างนะคะเพิ่งเกิดใหม่ยายกี่เดือนแล้วนี่ยาย
สองเดือนกับสิบแปดวันบอก
สองเดือนสิบแปดวัน
เราจะถึง วันที่สองมันจะเต็มสามเดือน
อ๋อ น้องกล้วยหอมนะคะ น้องเขาก็มีช่องเหมือนกัน
ต้องกล้วยหอมนั่นแหละ
เออช่องน้องกล้วยหอมนะคะ คุณยายบอกว่าช่องกล้วยหอมนะคะ คุณยายก็เลี้ยง อ่าสองคนกับตา อ่าน้องคุณแม่ของเขานะคะอ่าแม่ยิ่งรักษณ์นะคะเออยิ่งรักษณ์ตอนนี้น้องยังไม่ได้เข้าร่มนะคะ
คุณแม่ยิ่งรัก
เพราะว่าคุณตาไปตัดหญ้าอยู่ยังไม่ได้มา อ่าร่มน้องก็อยู่ตรงนี้นะคะ บ้านอย่างสวยงามเลยกว้างขวางมากเลยนะคะ ให้น้องเดินเล่นกัน
สถานที่สะดวกสบาย
เออสถานที่สะดวกสบายแต่ไม่มีงานทำ
ไม่มีงานทำตกงาน
อ่าฮะกล้วยหอมเอ้ยไม่ค่อยสนแฮะ
ง่วงนอน
โอ้ง่วงนอนแล้ว
ง่วงนอน
ตายังไม่ตายังไม่มาไม่ได้ยังไม่ได้เอาเข้าร่มเออยังไม่ได้อาบน้ำให้เดี๋ยวอาบน้ำให้จะได้เข้าร่ม
ไม่ได้อาบน้ำให้
โอ้ยเขาเอาหญ้าไปเคี้ยว
ฟันเริ่มงอกแล้วเริ่มกินแล้ว
เหรอ
เริ่มหัดกินแล้วจ้ะ
เริ่มหัดกินแล้วอ๋อดูตาแป้วเลย โอ้ย นมเขาใหญ่มากเลยเนาะยายนมแม่เขาไหม
นมนมเยอะ
โอ้น้ำนมเยอะ
คุณแม่ยิ่งรักบำรุงด้วย
กี่ปีแล้วยายแม่เขานี่
คุณแม่เอฟ ซี
ไม่ยาย
กี่ปีสิบ สิบเอ็ดบอกสิบเอ็ดให้สิบสองปีนี่แหละ
เหรอ
จ้ะ
โอ้แต่แสดงว่าเขารักลูกเขานะเขาเลี้ยงลูกเป็น
เลี้ยงลูกเป็น
โอ้
ต้องบำรุงด้วย
อืมอืม
แม่ มันแก้ว
มันแก้วหัวปลี โอ้ยดูนมเขาเต็มเต้าเลยนะคะ แสดงว่าน้ำนมดี อ่ะน้องกล้วยหอมถึงได้น่ารักขนาดนี้อ่ะน้องกล้วยหอมเขาก็มีแม่แม่ เอฟ ซี เหมือนกัน วันนี้มาเที่ยวชมนะคะ ก็เลยมามามาหา อ่ะเพราะว่านานๆได้มาทีนะคะ เราก็เคยอยู่ด้วยกันนะคะ สมัยก่อนนู้นนะคะ
จ้ะ
อ่าพอทุกอย่างนี้ก็เลยแยกย้ายกันไปเออแยกย้ายกันไปคนละทิศละทางนานๆถึงจะได้มาเจอกันทีเออ
จะแยกย้ายกันจ้ะ คนละทิศคนละทาง
ยายเขามีลูกมีหลานยายอุ้มไม่มีกับเขาเลย
<laughs> มี
มีแต่แม่คำแก้วแก่ๆอยู่นั่นแหละไม่มีไม่มีแขวอยู่หันละ
อ๋อ
<laughs> อ่าฮะ
คุณยายสาลิกาก็อยู่ฝั่งนู้นไม่ได้เอามาอยู่ด้วยกัน
เหรอ อ๋อ ดูดูดูเขาเล่น
หลังได้สองเดือนกว่า
สองเดือนกว่ากำลังน่ารักเลย
วันที่สอง เดือนหน้าจะเต็มสามเดือน
อืม
เขาง่วงนอน
เขาง่วงนอน รอตาตาสายแล้วคุณตายังไม่เอาหนูอาบน้ำเลยหนูง่วงนอนจ้า เล่นใหญ่แล้วอ่าเดี๋ยวคุณตาก็ไปตัดหญ้านะคะกลับมาก็จะได้เอาน้องอาบน้ำ อ่าน้องเข้าร่ม ทำยังไงจะได้ช้างน้อยกับเขาให้ยาย
ไม่รู้แหละทำยังไง
เออน่ารักจังเลย
บุญวาสนามีก็ได้
เนาะบุญวาสนามีก็ได้บุญวาสนาไม่มีก็ไม่ได้เนาะขนาดซื้อหวยยังไม่ถูกเลยเนาะยาย โอ้ น่ารักมากเลยนะคะแม่เขายังเด็กนะคะแต่เขาก็ รักลูกนะคะเลี้ยงลูกดีน้ำนมเยอะนะคะน้ำนมเยอะไม่ต้องบังคับในการกินนมเลยไปกินนมโชว์หน่อยแล้วยายอยากเห็นหนูกินนมโชว์ กล้วยหอม กล้วยหอมเอ้ย ไม่สนใจเลยง่วง
ใจเลยง่วงนอนไม่สนใจ
โอ้ยง่วงแล้วดูตาเขาดิดูทำเท่าโอ้ตัวใหญ่นะน้อยยายนะอ้วนด้วย ตุปุเลยแค่สองเดือนกว่าๆเอง มาปีนคอกออกมาเร็ว ถ้าออกคอกนี่จะวิ่งไหมยายฮะจะวิ่งไหม
อืมวิ่งไงเตลิด
<laughs> ไปหาคนอื่นเขาคนอื่นเขาก็จะตีเอาตุ๊บ
เดี๋ยว จำมือบอกอายุวิจารณ์ ค่ะอีกเจ๊จึงนี่เป็นกรอบะ
อืมแน่นอน
อันนี้เวเนอร์พีแค่เย็นก็เนี่ย
เออมันซัล
<laughs>
ซัลเตซัมเนี่ย
ไม่ชอบ
อืม
เราดักสู้เลย
อุ้ยแต่ อ่าตอนนี้ยังไม่ใส่โซ่เพราะว่ายังเล็กอยู่ฮะเดี๋ยว
ยังไม่ได้เข้าโรงเรียน
อ่าเดี๋ยวสักปีนะคะปีหนึ่งรับรองนะคะว่าไม้แถวนี้ก็ไม่เหลือนะคะน้องต้องปีนแน่ๆเลย โอ้ยคุณยายก็สู้ๆกันไปเนาะพวกเราตกงานกันมานานเหลือเกิน ไม่รู้จะทำยังไงแล้วเนาะยาย
งานก็ตกมานานเหลือเกิน
ตกมานานเหลือเกินนะคะ
สองปีแล้ว
ตกมาเกือบจะสองปีแล้วเนาะเรา
ปีแล้ว
ได้มาเที่ยวหาหลานๆวันนี้นะคะอู้แม่ก็ห่วงลูก
อนุปะตรงที่นำหนูเอง
แม่ก็ห่วงลูกตาแม่ก็ห่วงลูกอาตาแกล้งลูกเขา
จับไว้จับไว้จับไว้ดึงไว้ดึงไว้อ้าอ้าอ้า
แม่ก็ห่วงลูกเขา เออแม่ก็ห่วงลูกเขาอายายจะกลับบ้านแล้วเด้อกล้วยหอมสุขภาพแข็งแรงเด้
เออชื่อกล้วยหอมบ่ดิ
ออ่ากล้วยหอม อ่าอ่าแม่ยิ่งรัก ขอให้สุขภาพแข็งแรงโตไวนะเดี๋ยวมีโอกาสจะมาเยี่ยมอีกจ้า วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีนะคะ
แล้วนึก ก็อาจจะนี่